สวัสดีจ้ะ เมนูวันนี้ยายสุ่มสิต้มปลาดุกป่น ตะไคร้หอมแดง ใส่ไปแล้วจ้ะ น้ำเดือดแล้วเราจะมาใส่ปลา ปลาที่ยายสุ่มแบ่งไว้จากอ่อมนั่นล่ะจ้ะ ล้างสะอาดสะอาดเห็นบ่บ่มีเมือกเลย เห็นไหมคะ หย่อนลงไปเลยบ่ได้ป่นหลายป่นพอแต่ได้กินนี่สี่ชิ้น สี่ตอน ห้าตอนพี่น้องจ้า ร่อนสะอาดแล้ว เก็บผักมาแล้วก็สิป่นปลาดุกก็สิลวกผัก โอ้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  เดี๋ยวคอยดูอีกทีนะคะ ได้ที่แล้วจ้ะ ต้มปลาดุก ผักขะแยงผักอีตู พอแล้วคั่วพริกต่อ ไหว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 สุสิคั่วพริกต่อด้วยจ้ะ ป่นปลาดุกป่นปลาดุก ลวกผัก ป่นปลาดุกข้าวเที่ยงเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าสิลงยามใดยังบ่ฮู้ <laughs> ฮู้แต่เป็นเมนูเที่ยง ส่วนมากยายสุ่มก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะจ้ะมีแต่เฮ็ดให้เบิ่งน้อยนักน้อยหนา สิกินให้เบิ่ง ป่นปลาดุก ห้าตอน ตะไคร้ ผักขะแยงต้มใส่ผักขะแยงใส่ตะไคร้หอมแดง แล้วก็ผักอีตูจ้ะเปื่อยดี ก็พอดีนั่นแหละ มีแต่ชิ้นเนื้อเนื้อมันห้าชิ้น การคั่วพริกต้องปิดฝา เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งตอนสุกเดี๋ยวจ้ะตอนเฮ็ดนะจ๊ะ น้องจ้ะคั่วสุกแล้ว จะมาตำแล้วเนาะ ป่นปลาดุกอันนี้ผักเก็บมาแล้ว นี่ผักตำนิน ผักตำนินผักหม ผักกวางตุ้ง ไทยศรีสะเกษผักตำนิน หรือผักตำลึงผักหมผักกวางตุ้ง เราจะมาป่นปลากันแล้วทีนี้ ค่ะพี่น้องจ้ะโขกแล้วพริกลายโพด ยายสุ่มสิแบ่งออกย่านมันบ่เป็นป่นเนาะย่านมันเป็นแจ่วปลาจ้ะ ย่านเพิ่นเผ็ดแห้ง ตักออกว่าแต่เฮ็ดแจ่วก็ได้ ต้มปลาแดก โขกแล้วเรียบร้อยแล้ว ย่านเพิ่นเผ็ดแห้ง ผักอีตูกับผักขะแยงที่เป็นใบยายสุ่มสิเอาใส่เลยเด้อจ้ะ เคี่ยกลางออกแล้ว ป่นปลาดุก กินกับผักลวกกับผักสดผักกาดน้อยผักกาดหินนั่นล่ะจ้ะ อืม ขออนุญาตตำแป๊บ พี่น้องจ๋ายายสุ่มตำแล้ว อืม ยายสุ่มซิมแล้วเด้อจ้ะมันจืดยายสุ่มเลยพริกที่ที่เหลือไว้ยายสุ่มเลยเอา เอาใส่เบิดเลยจ้ะ ป่นปลาดุกก็สิรสจัดๆแหน่เนาะจ้ะบ่คืออันนี้ ผงนัวหน่อย อ่ะทีนี้ก็นี่กันเลยจ้ะ สูตรยายสุ่มเด้อจ้ะ ป่นแล้วเรียบร้อย ยายสุ่มสิเอาไปตั้งหม้อเด้อจ้ะตั้งไฟจ้ะตั้งไฟ คั่วให้ทุกอย่างมัน มันมันมันหยังล่ะพี่น้องให้มันร้อนน่ะ สมมุติว่าเราแบ่งไว้เนี่ย มันเยอะเราแบ่งไว้กินเนี่ย เพิ่นสิบ่บูดเด้อจ้ะเพราะว่าเราคั่ว ความทำความร้อนแล้วอะ อืม สากก็ไว้นี่ล่ะคนโคเลโคเลเอา หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ ยายสุ่มก็จะไปตั้งไฟจ้ะ ตอนนี้ยายสุ่มก็ตั้งหม้อลวกผักอยู่เฮ็ดไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อจ้ะ ใส่พอ อุยลุยอุยลุยนี่เดี๋ยวไปตั้งหม้อกันเนาะจ้ะ ไปค้างไฟคั่วให้มันมันสุกอีกทีหนึ่งจ้ะมันก็สุกอยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องปกติก็ป่นแบบนี้ก็ตักใส่ถ้วยกินเลยเนาะจ้ะ แต่ว่ากับข้าวมันเยอะพอมันเยอะเราก็ต้องคั่ว คั่วให้มันสุกอีกรอบหนึ่งไปตั้งไฟ เหมือนเดิมมาพูดวนไปวนมา แล้วก็มาตั้งไฟเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ การเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ เหมือนเดิมพูดซ้ำๆครั้งที่ทำกับข้าว บ่มีสูตรอิหยังที่ตายโตเนาะจ้ะแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแนวใด ให้มันถูกปากเจ้าของแซ่บเจ้าของนั่นแหมจ้ะ อืม ระหว่างที่ยายสุ่มไปป่นปลา น้ำก็เดือดพอลวกแล้วจ้ะได้ เวลาลวกก็เลยมาเฮามาลวกผักกันจ้ะ ผักก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนี่เนาะเห็นบ่ ก็สิมีผักกวางตุ้ง อืม อ่อนๆพี่น้องจ๋าเป็นตาหวานนะ น้ำยายสุ่มใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ อืมอ้าวยอดนี้ยาวเด็ดหักครึ่งหน่อย อ่อนๆเด้อพี่น้องมึง เก็บมื้อเช้านี่ล่ะ ก็สิกวางตุ้งลงก่อนแล้วก็สิตามด้วยผักหมนี่ล่ะจ้ะนี่ ผักขม โอ้ย เอาป่นยายสุ่มยายสุ่มก็มักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอิหยังสองอย่างพร้อมกัน <laughs> ก็จะเป็นวุ่นๆวายๆ <laughs> อืม เอากวางตุ้งลงก่อนแป๊บ เบิ่งนี่ลำบัวพี่น้อง อ่อนอ่อนเลยจ้ะ เนี่ย ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดยา แต่ใส่ปุ๋ยอะใส่อยู่ ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง อืม นี่ป่นยายสุ่มกระเดือดบักบักบัดยามสิกินเฮากะตักใส่ถ้วยแล้วก็ มันหลายเห็นบ่พี่น้อง ที่เหลือเฮาก็เอาเข้าตู้เย็นเฮาก็เด็ดผักชีโรยหน้าหน่อยหอมๆผักชีเฮาปลูกเองอะล่ะจ้ะ พอแล้วเดือดละ ได้ที่ละ เฮามาเบิ่งผักกัน กลับเลยกลับเลย อย่าลวกใต้แห้งหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลวกพอเพิ่นสุกนี่ วิตามินเพิ่นจังบ่หายบ่พี่น้องจ้า <laughs> ลวกพอส่ำหนึ่งนี่ได้ยายสุ่มบ่เด้ เหลืออยู่ยอดหนึ่ง ต่อไปก็จะเอาผักอีหยังกะลงผักหมกับผักตำนิน มันหลายเราก็แบ่งไว้กินตอนเย็นอีกเนาะจ้ะ ผักหมผักตำนิน สิได้ที่ละ เอาผักตำนินเลยผักหมลงทีหลังผักหมลวกทีหลังจ้ะพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยายสุ่มบ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะผักตำนิน เก็บให้เบิ่งแต่ผักเสียนผักเสียนก็ล้างน้ำ พึ่งไว้อยู่พู้นล่ะค่ะให้เพิ่นยุบให้เพิ่นเหี่ยวมันจั่งคั้น คั้นง่ายเนาะจ้ะผู้เฒ่าเพิ่นว่า คั้นสดสด มันเป็นอิหยังล่ะพี่น้องจ๋า คันคั้นสดสดมันสิมุนเนาะคันมันเหี่ยวแล้วเราไปคั้นมันก็ยังเป็นใบอยู่ เออผู้เฒ่าเพิ่นก็ฉลาดเนาะผู้เฒ่าแต่พ่อแต่แม่เราเพิ่นก็ ฉลาด อืมสอนลูกสอนหลานเฮ็ดตามตามกันมาเนาะแต่ปูแต่ปุ๋ยล่ะพี่น้องจ๋า อืม เดี๋ยวยายสุ่มเอาขึ้นก่อนเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องอืมได้ที่แล้วอืม คลิปนี้ยายสุ่มกะ ถ้าเบิ่งตอนกินเนาะจ้ะถ้ายายสุ่มได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ <laughs> บ่รู้ว่ายายสิได้ถ่ายบ่ พี่น้องจ๋าอืม ผักอันนี้ ผักกาดผักสดเราก็สิมีผักกาดเนาะจ้ะ แล้วก็มีอะไรนะ มีอะไรอ่ะโอ้ยบักลิ้นฟ้าเพกานี่แหละ เรียบร้อยแล้วผักลวกก็แล้วแล้วผักสดก็แล้วป่นก็แล้วแล้วจ้ะ หาเบิ่งตอนกินเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามคลิปยายสุ่มนี่เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เนาะ คลิปยายสุ่มก็ไม่มีอะไรที่คอนเทนต์อีหยังมากมายเนาะจ้ะคือเข้าสวนเก็บผัก เก็บผักมาแล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะจ้ะก็จะอยู่ๆวนอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปให้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าแล้วแล้วล่ะว่าสิไปแล้วก็มาต่ออีกหน่อยหนึงเนาะจ้ะอืม ยายสุ่มลาแล้วแต่ว่าพาข้าวมันแล้วแล้วก็เลยบ่ลืมถ่ายพาข้าวให้เบิ่งก็มาต่ออีกทีนึง ผักก็ในสวนเฮาเบิดเลยจ้ะผักกาดน้อยผักกระถินนี่ก็ในสวนมะลิฟ้าก็แม่นทุกอย่างที่เป็นผักอะในสวนเรา ปลอดภัยไร้สารจริงๆอันนี้ต้มจืดต้มไว้แต่ว่านนี่จ้ะกระดูกหมู อันเนี้ย พระเอกของเราคือป่นปลาดุกผักชีในสวน มาจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆค่ะ ให้ดูพาข้าวเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะกับข้าว